สองท่าน
ศูนย์สองเจ็ด
ถูกเอาบาทนี่
เจ็ด
สวัสดีครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าในช่องพ่อไสวพารวย เอฟ ซี ของพ่อไสวทุกคนขอบบุญขอบคุณในหลายๆด้วยครับเด้อที่ เอฟ ซี เข้ามาชมคลิปพ่อไสวบ่ได้ขาดนะครับเนาะให้กำลังแรงใจมาอ่าทุกคนทุกคนครับ เอฟ ซี ครับมื้อนี้ก็มีข่าวดีมาบอกกับ เอฟ ซี นะครับเนาะเมื่อคืนนี้คืออ่าทางทีมงานพ่อไสวไปทำคลิปอยู่ปู่แก้วคำสิงห์ครับ เอฟ ซี ครับอ่าพอดีไปสวดมนต์สวดหยังได้โอกาสก็เลยพากันสวดมนต์เสริมบุญบารมีให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนครับ เอฟ ซี มื้อวานเนี่ยนะครับเนาะคันผู้ใดชมคลิปการไลฟ์สดของพ่อไสวก็สิเป็นการสวดอยู่ในโบสถ์ของปู่คำสิงห์นะครับเด้อปู่แก้วคำสิงห์ของเฮาพอสวดมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เลยพากันแยกย้ายกันกลับบ้านเนาะครับเนาะบัดนี้อ่าทางอ่าภูมิอยู่ตรงนั้นติดตามมาหาอ่าไอโบคือเบิกทรัพย์นะครับเนาะเขามาเขาบอกเบิกทรัพย์เมื่อคืนนี้บอกให้เอาจะจะเลยท่านเอาตัวนี้ละลูกว่าสันว่าให้เอาไปเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงมึงแล้วกับมื้อนี้ก็สิได้มาสอบถามเรื่องอีกเรื่องนึงครับเนาะโชคเพิ่นใหญ่ครับโชคใหญ่เพิ่นสิมาเพิ่นสิได้รถอ่าป้ายแดงเขาสิเอามาส่งฮอดบ้านนะครับ เอฟ ซี ครับเข้ามาแล้วก็อ่ากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับเนาะเอาอ่าชมการคลิปการไลฟ์สดนะครับเด้อเพราะว่าอ่าการอ่าเพิ่นเอารถมาส่งนี่เฮาก็สิได้ไลฟ์สดให้เบิ่งเนาะครับเนาะ เอฟ ซี แต่ว่าคลิปนี้เป็นคลิปสั้นสิลงให้ เอฟ ซี เบิ่งตั้งแต่เช้าครับว่าสิมีโชคลาภไปหยิบจับลอตเตอรี่ออกมาได้แล้วครับ เอฟ ซี ครับไปตามไปฟังจากปากของเบิกทรัพย์ว่าสิเว้าอีหยังสู่ฟังเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ
ครับ สวัสดีครับ
สวัสดี
ค่
สวัสดี
ครับ
ะ
เบิร์กครับ
เบิกทรัพย์ครับโอ้มื้อนี้
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
คือได้ยินข่าวว่าฝันดีแท้เนาะเป็นจังไดไปอัน
<laughs> อัน
ไปสวดมนต์อยู่ไสเกาะมาเมื่อคืน
ค่ะ <laughs> อ่าค่ะ
ก็
ค่ะเมื่อคืน เมื่อคืนเมื่อวานนี่เนาะค่ะ เป็นมื้อวันพระ ปู่แก้วคำสิงห์นะคะ ที่ให้เลขเข้ามาเจ็ดศูนย์ที่ให้เบิกทรัพย์เน้นเป็นพิเศษ แต่ว่าเบิกทรัพย์บ่ได้ซื้อ เบิกทรัพย์ก็เลยมีความรู้สึกว่า เป็นหยังปู่เพิ่นให้คักคักเป็นหยังเฮาคือบ่ซื้อแบบ หรือว่าเฮาบ่มีดวงก็เลยคิดไปแบบนั้นเนาะ ปู่เพิ่นก็เลยเอิ้นว่าให้ไปเสริมดวง ให้ไปครอบเศียรครอบครูไปเสริมดวง เพิ่นว่า
อืม
เพื่อจะมีโชคมีลาภเปิดดวงโชคดวงลาภเนาะแอดก็เลย อยากเฮ็ดนำเพิ่นเพราะว่า เพิ่นให้มาเจ็ดศูนย์ศูนย์เจ็ดเพิ่นให้สองเที่ยสามเที่ยแอดมินบ่ซื้อเลยเหลือใจพี่น้องก็เลย ไปค่ะยามมื้อแลงเมื่อวานเป็นวันพระ
กาแฟทำไมไม่เตรียมไว้กาแฟ
ก็เลยไปเสริมดวง ไปเสริมดวง
ร้อนๆทำไมไม่เสีย
ให้มีโชคมีลาภว่าซั่นเถาะเมื่อวานนี้
มี
เพิ่นก็เลยให้เลขมารอบนึงแล้วล่ะค่ะแต่ว่าแอดมินก็เลยอธิษฐานจิตไว้ในโบสถ์ว่า
ทำไมถาม เร็วๆไม่มีคำถามนะ เออ
ถ้าเกิดมีโชคมีลาภงวดนี้นะคะ ขอเปิดโชคเปิดลาภคือทรัพย์ที่มีโชคมีดวงในการซื้อลอตเตอรี่การเสี่ยงโชคจั่งซี้นะ จะเอาเงินส่วนนั้นแบ่งมาซอยสร้างวัด เพราะว่าทางวัดขาดทรายเนาะค่ะพ่อไหว
แม่นจ้ะ
ขาดหยังแหน่เพิ่นว่ามื้อนั้นขาดทราย
ขาดหินปูนทราย
แล้วก็หลังคาเนาะ
เอ่อหลังคาแล้วก็พร้อมกับที่ก่อสร้างองค์พระมหาจักรพรรดิขึ้น
ค่ะ ค่ะ คือเพิ่นรอพระมหาจักรพรรดิเนาะ
แม่น
ก็คือความตั้งใจอยากสร้างวัด เรื่องของเรื่องนะคะ ก็เลยไปบนไว้ ค่ะสิออกตัวใด ลูกว่าอยากได้หลายตัวอยากได้แขนแขน
อืม
คือถ้าถืกสิมาซอยสร้างเลย คือมีความศรัทธาแล้วนะคะ พออธิษฐานจบ แล้วก็เอออธิษฐานว่าจะร่ำถวายพร้อม ค่ะ นอกจากถวายเงินแล้วนะคะ ปู่เพิ่นก็เลยว่าถ้าร่ำถวายปู่เพิ่นแฮงมากแล้ว ปู่เพิ่นได้ว่าเนาะ ก็เลยกลับมาบ้านค่ะ หลังจากกลับมาบ้านก็บ่ได้คิดหยังค่ะ ลืมไปแล้ว กินข้าวกินน้ำแล้วก็เลยหลับ หลับแล้วเป็นว่าปู่เพิ่นนำมา คือนำมาในนิมิตฝันนะคะ
อืม
ผู้ชายค่ะ เพิ่นนำมาฮอดเรือน แ
ค่ะ
เพิ่นเพิ่นเพิ่นแต่งตัวแบบใดผู้เพิ่นนำมา
ต่ว่าเรือนเบิกทรัพย์ เพิ่นก็ใส่ชุดธรรมดา
เป็น
ใส่ชุดคือจั่งเมืองมนุษย์เรานี่ล่ะธรรมดาแต่ว่าเป็นผู้ชาย
โอ้
ค่ะ
เป็นผิวดำดำ
อืมสูงใหญ่บ่ค่ะสูงใหญ่บ่ค่ะ
ผิวบ่ขาว ก็ผู้ผู้ล่ำซำใหญ่
เป็นเป็นคนสมัยใหม่คนสมัยเก่า
แต่ว่าตอนมาเมื่อคืนนี่เป็นคนสมัยใหม่ใส่ชุดสมสมัยเรานี่ล่ะ
โอ้ อืมอืมอืม
ค่ะ แต่เพิ่นใส่ชุดสีดำ เพิ่นมาหาแล้วเพิ่นว่า อั่น แต่ว่ามาหาฮอดเรือน เรือนในความฝันนี่เป็นเรือนที่ว่า
อืม
เป็นเรือนไม้แหมค่ะ
อืม
แต่ว่าบ่แม่นเรือนหลังนี้
เป็นเรือนเก่าบ่
เป็นเรือนไม้เรือน เรือนไม้เบิดเลย แต่เรือนเก่าแรง
ค่ะ
อืม
ก็เลยว่า อั่น เอาลูกหลานมาเช่าบ้านไว้ แต่ว่าบ่ได้อยู่จักเทื่อว่าซั้น ในความฝันบอกเพิ่นจั่งซี้ เช่าไว้เก็บของซื่อซื่อว่าซั้นในความฝัน
อืม
แต่ว่าทางเทิงมีหิ้งปู่พญานาค หิ้งย่าพญานาคเดะเลยว่า ก็เลยพา
อืม
อั่น ผู้ชายผู้นั้นขึ้นไป พาปู่ขึ้นไปเนาะ ขึ้นไปเทิงเรือนแล้ว ปู่เพิ่นได้ว่า อั่น ปู่มาหานี่บ่มีหยังดอก ปู่สิเอาเลขมาส่งเพิ่นว่า
โอ้โต
โอ้
เอ้า
อืม
ปู่เอาเลขมาส่งลูก เอาตัวใดล่ะปู่เลยว่า ในความฝันได้ถามเนาะ เพิ่นได้ว่าพ่อเอาเก้าหนึ่งมาส่ง เลขเก้าหนึ่ง
เก้าหนึ่งบ่ค่ะ
อืม
บาดนี้เลยว่าพ่อพ่ออั่นขึ้นมาเบิ่งอันนี้หิ้งพระลูกเด้อหิ้งปู่หิ้งย่าลูกนั้นมีเลขอยู่เด้ลูกจุดธูปไว้เพิ่นว่า
อ่า
ก็เลยชวนเพิ่นขึ้นไป
อืม
พ่อสิมักนำลูกบ่ลูกจุดจุดธูปได้นะขึ้นไปแล้วจะเป็นเลขธูปมันสิเป็น
อืม
เก้าสองเจ็ด
อืม
ค่ะ แล้วก็
เก้าสองเจ็ด
ค่ะ มีธูปอยู่สองอัน แต่ว่ามันแปลกอยู่อย่างหนึ่งซอยตีเนี่ยบาดนี้พี่น้อง มันแปลกคือว่าเลขธูปสองอันน่ะ อีกอันหนึ่งหนึ่งหนึ่งแปดเด้อ
อืม
แต่เลขสี่มันมาแอมแปะตรงธูปอันแรก ก็เลยตีบ่ถูกสิเป็นเก้าสี่หรือสิเป็นจั่งใดได้สิวาดลักษณะธูปให้เบิ่งสิเป็นธูปสี่เหลี่ยม ให้พี่น้องตีซอยกันเนาะ เป็นธูปสี่เหลี่ยมเรียงกัน แต่ว่าเพิ่นสิเอาเลขสี่ เลขสี่มันสิมาแปะอยู่นี่ มันคือเป็นจั่งซี้
อืม
เออ มันสิเป็นจั่งใด มันสิเป็นเก้าสองเจ็ดหรือว่าสี่สองเจ็ด อันเลขสี่มันสิมาแปะเลขเก้าอยู่ในธูปน่ะ
โอ
มันสิมาแปะข้างเลขเก้า
้
คือธูปมันสิมีสามตัวแต่ว่ามัน
โอ้มันมันสิเฮี้ยงกันจั่งซี้บ่ค่ะ
แต่แต่ว่าอันนี้มีสี่
เออ
เอาคือแปลกเนาะ
มันเรียงกันจั่งซี้ตีดูค่ะ หนูตีบ่เป็นดิ บ่ไหว
อืม
หรือสิเป็นเก้าสี่บ่
มันเก้าสี่กับสองเจ็ดก็มีอยู่แล้วแหมมีคู่อยู่แล้ว
อ่ะสองเจ็ดนี่ตรงกับทะเบียนรถใหม่ที่จะมาอีกทีนี่
นั่นแล้ว ทะเบียนรถใหม่
เอ้า เอ้าทะเบียนรถอีหยังทะเบียนรถไหม
เขาสิมาส่งมื้อนี้ล่ะค่ะ
นี่เอาโชคดีตัวนี้โชคสองโชคดีส่งสองขั้น
ศูนย์สองเจ็ด
ถูกเอาบาทนี่
เจ็ด
ศูนย์เจ็ดสองศูนย์ เออศูนย์เจ็ดสองศูนย์
เออ
ศูนย์เจ็ดสองศูนย์แต่ว่าเจ็ดสองมันอยู่ตรงกลาง
ค่ะ
แมน
ที่ที่จริงนะทะ
ศูนย์ ศูนย์อยู่หัวศูนย์อยู่ท้าย
อ่า
ทะเบียนรถมันได้ก่อนเลขออกวันที่หนึ่งมีนา
โอ้ยเป็นหยังคือเอามาซาเท
แต่
เซลล์ส่งมาไม่ทัน
โอ้ยมาเสียใจเท
เสียดาย
เป็นตาเสียดายเนาะค่ะ
โอ้
เขาลืม
ยเนาะ
เขาลืม
เออ
เออ เขาลืมเขาว่า
ครับ
นั่งไห้นอนไห้อยู่พี่น้องเอ้ยก็
โอ้ย
โอ
นี่ล่ะเหตุผ้ลที่ไปเสริมดวงกับปู่แก้วคำสิงห์
ย ครับผม
เลขมาแล้วบ่บอกกันโอ้ยมาเสียใจได้บาทนี่
ว่าเนี่ย
โอ้ยแอดมินก็ไม่ได้ซื้อ
เอา กะยังดูครับ เอฟ ซี เจ็ดสองสองเจ็ดตรงกับเลขทูปครับ
ค่ะ อัน อันนี้
สองศูนย์ด้วยนะ
อันนี้ทะเบียนรถ
อ่ะสองศูนย์ด้วยเหรอ
สองศูนย์ด้วย
เอาสองศูนย์ด้วยเอา
แต่ว่าปู่เพิ่นเอาเลขมาส่งน่ะเก้าหนึ่งเดี๋ยวสิวงกลมไปให้เด้อตัวเน้น้เด้อ
โอ เพิ่นเอาเลขมาส่งเก้าหนึ่งอืม
เพิ่นเอาเลขมาส่งเมื่อคืนนี่
อืม
แต่ว่าเจ้าของความมักเก้าสองเจ็ดเลขธูปก็หนึ่งแปดแปด
เออเออเออ ที่
อืม
อืม
เออ
ปู่แก้วคำสิงห์เพิ่นนำเอาเลขมาส่งฮอดบ้าน
เก้าหนึ่งมือขึ้นนี่
เพิ่นส่งตัวเดียวเก้าหนึ่ง
โอ
แต่ว่าอันในความฝันน่ะเบิกทรัพย์จุดธูปไว้ถึงเฮียนเฮียนใหม่
อืม้
แต่ว่าจักเฮียนไผ
โอ้โอ้ต
แต่ว่าเป็นเฮียนเฮาเซาไว้
ตาตา โอ้ตาบ่เป็นเอ็นบ่เป็นเรื่องเรื่องอันนั้นเป็นความฝัน
ฝัน
โอ้ยว่ามันเรื่องจริงจุดตู้ไว้อีหลี
ค่ะแต่ว่าเจ้าของผัดจุดธูปไปแล้วเก้าสองเจ็ดกับ
อืม อืม อืม
หนึ่งหนึ่งแปดแต่ว่านี่ล่ะเลขธูปอันแรกมันเป็นบังไหม
เออ เออบางมีสี่
เลขสี่มาแปะเลขเก้า
แปลเลขเก้า
ธูปมีสี่ตัว
เออมีสี่ตัว
ก็เลยงง
อืม
อืม
ก็เลยเว้าให้ผัวฟังเลยว่าบาดนี้ก็เลยว่า โอ้ยว่าเมื่อวานนี่ เอฟ ซี ก็ไปเสริมดวงนำกันเนาะ
อืมอืมแม่นอืม
ก็อยากเว้าสู่อันพี่น้อง เอฟ ซี ฟังจักสิแม่นบ่แม่น
อืมอืม อืมก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเนาะอืม
ใช้วิจารณญาณค่ะ
อ่า
มักนำก็จั่งค่อยไปเป็นแนวทางเนาะ
แม่นคะเอ่อ คันมักก็จัด คันขัดก็ผ่านเพิ่นว่า
ครับผม
แต่ว่าเน้นเก้าหนึ่งเพราะว่าปู่เพิ่นเอามาส่งเบิกทรัพย์
อืม เอามาส่งเก้าหนึ่งแต่เลขอยู่ในธูป
เสื้อกะดำโตกะดำ
เออ
คนท่วมท่วม
ฮ้วย
ก็เลยคิดว่าแม่นปู่ดำ
ผู้ดำคำสิง
มาส่ง
โอ้ปูดำมาส่ง
โอ
อยู่อันนั้นล่ะปู่แก้วคำสิงห์ที่เฮาไปนั่นล่ะที่เพิ่นเอิ้นปู่ดำเห็นบ่องค์ที่เพิ่นรูปปั้นองค์ดำๆน่ะ
้ อือ อือ โอ้อือ ๆ ๆอือ ๆ ๆ อาๆ ๆ ๆอืม
ครับ
ผู้ดำแก้วคำสิงนี่เนาะ
อ่าปู่ดำ ปู่แก้วคำสิงห์
เอาเลขมาส่งพ่อบ่ได้มาหยังเพิ่นว่าเนาะคำเว้าเพิ่นน่ะ
อืม เออ
พ่อเอาเลขมาส่งเอาตัวใดมาส่งล่ะพ่อเลยว่า
เออ
เก้าหนึ่งเพิ่นว่า
โอ้
เอ้าพ่อข่อยจุดธูปไว้อยู่พ่อสิมักนำลูกบ่ในความฝันเลยว่า
เออเออ
ครับ
ๆ
ก็เลยอั่นงึดอยู่ว่าเขาเพิ่นเอาเลขมาส่ง
อืม
ตาม
ครับผม
อืม
เลยตื่นขึ้นมาเลยมาคิดพ้อเมื่อวานเฮาไปเสริมดวงเนาะ
แม่นๆๆ
ได้ไลฟ์สดอยู่ได้เนาะค่ะเมื่อ
ครับ
อืมๆแม่น
วานน่ะ
ๆ ได้ไลฟ์สดอยู่
แสงนาคราช
อืม
ครับตอน
ค่ะก็เลยได้ไปเสริมดวงนำปู่
อืม
ยังเมื่อคืนเป็นวันพระ
แก้วคำสิงห์นะคะ
อืมเออ
ครับ
ครับ
เจโบเพิ่นกกลับขึ้นมาบ้านหรือว่าเบิกทรัพย์
แต่ว่าบ่รู้ว่าเลขตรงกันกับปู่บ่เมื่อวานนี่จื่อบ่ได้ปานใด
เพิ่น
เออ มื้อวานเพิ่นบอกตัว
ฝันว่า
อืม
ปู่ดำแก้ว
ใดนะฮึ
เพิ่นบ
โอ้
คำสิงนำมา
อกอีกตัวหนึ่ง
ต้องต้องดูในคลิปอีกที
บอกเลข
เออต้องดูในคลิปอีกทีหนึ่ง
หนึ่งเพราะมันมัน
วันพระ
เออๆต้อง
หลงกันนะฮะ
ต้องรายละเอียดอยู่ในคลิปเด้อครับเด้อเอฟ
ค่ะ แต่ว่า
ซี
รับฟังรับชม
อั่นคันปะติดปะต่อกันแล้วคือ
ไปพร้อมๆกัน
อืม
ว่าเจโบเพิ่นฝันว่าจังใด
ไปบนซั้นแหล้วอั่นเพิ่นต่อดวงให้แล้วเพิ่นเสริม
ครับก็ติดตามไปพร้อมๆ
เออ
ดวงให้แล้วพอไปบนอยู่ในโบสถ์น่ะ
อ้าว ไปบนไว้อีกติ
โบสถ์ เพิ่นเฮ็ดโบสถ์คล้ายๆไอ้พระธาตุพนม
อืม อ๋อ อือ
พาเขาไปบนในโบสถ์ว่าอั่นอีพ่อเอ้ยลูกหลานบ่มีเงินไปบอกตัวเดียวแขนๆก็ได้ดอกเลยว่า
อือ ๆ ๆ อืม เออ
คันถูกสิมารำถวายแล้วก็สิเอาเงินน่ะมาซอยซื้อหินซื้อทรายซื้อปูนหล่อพระให้มันแล้ว
เออ ๆๆ เออ
ก็บ่คิดว่าเพิ่นสิมาอีหลีเว้าแล้วลืมแหมเมื่อคืนนี้ลืมอีหลีเพราะว่าเพลียแล้วก็หลับไปเลย
เออ อืม
แต่เลขที่ปู่มาส่งเด้อค่ะย้ำว่าเก้าหนึ่ง
อืม
ปู่เอามาส่งน่ะมีตัวเดียวเก้าหนึ่งแต่หนึ่งกับหกตัวเดียวกัน
อา ๆ แม่น เอาหัวขึ้นหัวลงเนาะ
เอาขึ้นบ่
เอาขึ้นลง เอาลง เอาลง เอาลงนำแหน่เอาขึ้นแล้ว
เดี๋ยวอั่น
ผม
บ่เอาขึ้นมันสิบ่ได้เนาะ
มาก
อืม ๆ ๆ อา
คันเอาหัวขึ้นเป็นหนึ่งหก
หนึ่งหกหกหนึ่ง
บ่เอาหัวลงเป็น หนึ่งหก
ฮะ
เอาหัวลงเป็น หนึ่งหก
ก็หนึ่งหก
โอ๊ย
ก็ถูกหนึ่งหกหกหนึ่ง
ก็หนึ่งหกตัวนี้
เออ ก็ หนึ่งหก เอาหัวลงว่าเอาหัวขึ้นเป็น หนึ่งหกจั่งใด
เออ
โอ๊ย คำเว้าเนาะ เออ เว้าให้ เอฟ ซี สบ สบสับสนครับ
ค่ะ อ่าจักสิฝันคิวฝันบ่คิวดอกพี่น้องอัน
อืม
เอฟซี
แต่ว่าคือมัก พ่อไหวมักเดะบัดนี้
มักตัวใด
เก้าสองเจ็ด
อ่าพ่อไหวมักติ
เออ
จวดโลดพ่อไหว
จวดโลดวะ
เขามาขายไป
อืม
ตรงกับทะเบียน
ลอตเตอรี่
ขายแล้วอืม
รถเลยดิ
มันตรงกับทะเบียนรถใหม่ก็สิมัก
แมน
เดี๋ยวนี้มื้อนี้สิท่ารับรถแล้วก็สิไปหาซื้อลอตเตอรี่
อืม อืม
ครับ
แล้วก็นี่เด้อค่ะทะเบียนรถที่เพิ่นจะมาส่งในมื้อนี้นะคะมาทะนอดศูนย์เจ็ดสองศูนย์
เออ และสิได้เบิ่งรูปเลขกุญแจนำอีก เอฟ ซี ครับ
นั่งไหนอนไหอยู่
ว่าเลขกุญแจนี่สิมีเลขบ่สิเป็นตัวใดเนาะครับเนาะ
ศูนย์เจ็ด
เอฟ ซีถ้าลุ้นพร้อมๆกันครับ
ค่ะ
เอฟ ซี ครับ
ค่ะ
ครับผมอาก็
อ่า เอาอันนี้ก็ขอขอบบุญขอบคุณ
ค่ะ
เอฟเอ่อ
ครับ เบิกทรัพย์นะครับเนาะ
เบิกทรัพย์ที่ให้ อ่า แนวทางเอาไว้เนาะครับเนาะ
ค่ะ
ครับ
อ่าสวัสดี
ว่าสิอักซื้อผู้เดียวแล้วอดบ่ได้
บ่ได้ครับ บ่ได้ <laughs> อ่า สวัสดีครับสวัสดี
คร
ค่ะขอบั
ครับ
บ
คุณหลายๆค่ะ
สวัสดีค่ะ
อ่า เอาสำหรับคลิปนี้นี่ก็เป็นแนวทางของเบิกทรัพย์ให้มานะครับเด้อ เอฟ ซี ครับก็ขอขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ที่เข้ามาชมคลิปนะครับเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ สวัสดีงามครับ